คู่เอกประจำสัปดาห์เลยในวันพรุ่งนี้ที่จะเตะกันนะครับ
ครับ
4 ทุ่มครึ่งลิเวอร์พูลพบกับเชลซีนะครับจ่าฝูงพบกับอันดับ 4 นะครับซึ่ง ใช้ปากเตะบอล
อืม
นะก็ประชาสัมพันธ์ตรงนี้เลยนะครับทาง
ครับ
YouTube PPTV Sports ก็จะ เรียกว่าลากกันยาวๆ
ครับ
ก่อนเตะครึ่งชั่วโมง
อือฮึ
แล้วก็เจอกันยาวไปเลยโค้ชนี่ ขาประจำของรายการนี้อยู่แล้ว
ครับ <chuckles>
รายการนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ต้องยอมรับว่าได้มีโอกาสได้ ถ่ายทอดอารมณ์เต็มที่ แล้วได้ reaction ในระหว่างเกมการแข่งขัน
ก็จะเป็น ความสนุกในอีกแบบหนึ่ง
ใช่ครับ
นะครับในเกมนี้ก็จะเป็นพี่บีแหลมสิงห์
อะฮะ
นะฮะคุณต้นวโรดม
ครับ
ก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ลิเวอร์พูลนะเรื่องลิเวอร์พูลก็ต้องยกให้แก
อืม ครับ
แล้วก็น้องพศนี่เขาก็เป็นแฟนนิวคาสเซิล
ครับแต่ไปแจมลิเวอร์พูล
นะ เขาบอกเขาลุ้นแชมป์อยู่
อ๋อ ครับ
ปีนี้
<chuckles> ต้องบอกกันนะ
<laughs> นะก็อย่าลืมนะครับติดตามกันได้นะครับวันพรุ่งนี้นะครับ 4 ทุ่มก็เข้ารายการใช้ปากเตะบอลนะครับทีนี้มาพูดคุยถึงเกมนี้ลิเวอร์พูลพบกับเชลซีอ่ะ
ครับ
พูดถึงฝั่งลิเวอร์พูลก่อนทีนี้มันมีอยู่ข่าวหนึ่งโค้ชนิดหนึ่งว่า มีคนสังเกตไลอันกราเฟนแบร์ก
อืม
เล่นดีมากฤดูกาลนี้แต่ในช่วงฟีฟ่าเดย์รอบล่าสุดเนี่ยเหมือนแสดงให้เห็นถึงอาการอ่อนล้านะเหมือนจะมีอาจไม่รู้คนอาจจะสังเกตเองหรือเปล่าแต่ว่าตรงเนี้ยโค้ชมองว่ามันน่าหวาดเสียวไหมฮะ
ครับ อืม คือผู้เล่นตรงกลางอ่ะ อย่าลืมนะฤดูกาลนี้ที่บอกว่า1ตำแหน่งของลิเวอร์พูลอ่ะมันมีผู้เล่นอยู่2คนตลอด อย่างโอเคเราเห็นโจนมาแม็คลิสเตอร์มามีตัวเสียบเอเลียสอาจจะเอ็นไปหมุนได้
คู่กลาง อ๋อเนี่ยโอเค อาจจะมีคน
ใช่ที่ตรงกลางนะเวลานี้ ต้องบอกอาร์เน่สล็อตอะเซตตรงกลางให้มี character ที่เข้ากับ tactic เขาได้ดี หมุนมากใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้เก่ง ไอ้ข้างๆมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว กักโปเองที่จะหมุนกับ
เจอดิอาส
ดิอาสเองเนี่ยคู่นี้ได้
ได้
เราเห็นว่าต่อไปคือไอ้เจ้าโซวสไล
โซโบสไล
ที่จะต้องหมุนไปออกด้านข้างได้อีก
เบอร์ 10 อ๋อจะต้องมีโซโบสไลจะต้องไปขยับไปด้วย
ใช่ ไม่งั้นตรงนี้มันยากมาก ที่โซบสไลจะเล่นเป็นเบอร์10หน้าหลังแผงกองหน้าอยู่คนเดียว
นะครับแต่ว่า character คู่กันนี้ชัดเจนแล้วก็นักเตะที่จับใส่ไม่ว่าจะเป็นตัวหลักกราเฟนแบกกับ
ครับ
แม็กอลิสเตอร์
อืม
หรือตัวสำรองณเวลานี้เคอร์ติสโจนใช่ไหมฮะที่จะลงไปหรือเอนโด
ครับ อืม
ก็ต้องพยายามปรับวิธีการเล่นของตัวเอง
ใช่
มันจะมี character ให้เห็นอยู่
ใช่ เพื่อเป็นการ box to box มากขึ้น เราเห็นผู้เล่นเบอร์6เบอร์8เป็น box to box หมดนะ ไม่ใช่แค่ใน half box ของตัวเองครึ่งของตัวเอง นี่สำคัญ
ทีนี้ถ้าเกิดว่ากราเฟนแบกเขาก็เกิดอ่อนล้าจริงๆหรือว่าเริ่ม drop มันจะไม่มีปัญหาเพราะว่าระบบมัน
มันรองรับ
รองรับคือนักเตะสามารถเล่นได้โค้ชมองแบบนี้
ใช่ ใช่ครับ เพราะผมมองอย่างที่บอกว่า โอเค เราเห็นการฟีดแบ็กเอง character เขากินตัวได้ ออกบอลได้
ใช่ พลิกบอลเลยยอดเยี่ยม
แค่เติมอย่างเดียวคือเรื่องเข้าไปยิงประตู มันแตกต่างจากไอ้เจ้าโซฟสไลที่จะยิงประตูได้ด้วย แล้วก็ที่ตามมาคือคุณภาพว่าถ้าหน้าคนนี้ กลางคนไหนจะเหมาะสังเกตจุดนี้ก่อนใช้โชต้าใครจะเล่นกับโชต้าได้ดี
อ่าอ่า อ๋อถ้าใช้ดาวิน
เพื่อให้ มากกว่าด้านข้างซ้ายขวาเป็นตัว support โชต้า
จะ อืม อืมข้างหลังที่เล่นกับเขาเนี่ยจะเป็นใคร
ใช่ ใช่
อ่า
เราเห็นภาพตรงนี้เยอะขึ้น
อืม
นะในการออกบอลจากตัวตรงกลางเนี่ย
อืม อืม นะครับแต่ว่าเกมนี้ก็คาดว่ายังอ๋อเกมนี้คาดตามที่คาดจะเป็นนูนเยสนะแต่ต้องบอกว่าสื่อหลายเจ้าเขาก็มองไม่เหมือนกันบางเจ้าเขาก็มองว่าโชต้า
ครับ อือ ใช่
คือการเลือกมันเลือกยาก
โชต้าไปรับใช้ชาติไหมกลับไหม
ไป
ไป
ก็ต้องดูว่า
ก็ ตรงนี้สำคัญ
อืม
เพราะว่าหนึ่งเรื่องของนูเยสเนี่ยเดินทางไกลกว่า
อืมอืม
ลำบากกว่า recovery ยากกว่า
อืม อืม
ใช้เพราะสไตล์การเล่นแต่ก็ไปมองเกมรับคู่ต่อสู้ก่อน
ว่าเขาเล่น
กำลังจะเจอใครคือมันจะมองสองส่วนหนึ่งความสมบูรณ์ของผู้เล่นถ้าจะใช้คนนี้สมบูรณ์ขนาดไหนถ้าความสมบูรณ์เท่าๆกัน
อืม อืม
ไปมองสไตล์แท็กติกเกมรับของคู่ต่อสู้
อ่าอ่าทีนี้ไปดูเชลซีก็มันก็อาจจะสอดคล้องหรือว่าล้อไปกับการจัดตัวของลิเวอร์พูลด้วย
ครับ
เชลซีเนี่ยถ้าเรื่องของปัญหาผู้เล่นขาดหายเนี่ยนะครับมาร์คคูกูเรยาติดโทษแบนเวสลีย์โฟฟาน่าติดโทษแบนสองคนนี้หายไปแน่นอน
อืม อ่ะ
นะครับลิสเจมส์ที่ยังก็อย่างนี้แหละก็คือยังไม่สมบูรณ์สักทีใช่ตรงนี้ก็น่าเสียดายนะรีไวโควิลแล้วก็โนนี่มาดูเอเก้สองคนซึ่งก็เป็นตัวหลัก
ครับเจ็บออดแอด ครับ
ในทีมชุดใหญ่อาจจะ เรียกว่าสภาพร่างกายไม่เต็มร้อย
อืม
ลงหรือเปล่าไม่รู้แต่ถ้าลงไหว
ครับ
แต่ว่าเขาจะใช้ยังไงไม่แน่ ตัวผู้เล่นที่คาดก่อนนะฮะเชลซีเนี่ยก็ผู้รักษาประตูก็ซานเชสอยู่แล้วนะครับกองหลังก็จะมีเรนโตเวกานะแบ็กซ้ายซึ่งเป็นเบอร์2ละ
ครับ อืม
นะครับรองจากกูกูเรยาตอนนี้เบนชิเวลหลุดไปเลย
ครับ
นะครับทางขวาก็ใช้มาลูกุสโตแล้วก็คู่เซนเตอร์จะเป็นดีซาซี่กับทางรีไวโควิลน่าจะเข็นลงนะครับคู่กลางเนี่ย แข็งมากก็คือคู่นี้เล่นได้เต็มที่แล้วว่ามอยเซสไคเซโดกับเอนโซเฟร์นันเดสและข้างหน้าก็จะเป็นเจดอนซานโชโคพาเมอร์มาดูเอเก้น่าจะเบียดลงมาได้หมายถึงว่าน่าจะรักษาตำแหน่งตัวเองได้แล้วหน้าเป้าก็ยังเป็นนิโคลัสแจ็กสัน
โอ้โห ใช่ครับ คือต้องบอกว่ามาเลสกาเซตทีมมาเนี่ยในสไตล์ที่ตอนอยู่ เลสเตอร์
เลสเตอร์ใช่
ในเรื่องของโอเคยิงประตูได้เยอะ
ครับ
แล้วเนี่ยมาครั้งเนี้ยอย่าลืมนะเขาเป็นรองแค่ซิตี้
การยิงประตูใช่ไหมเกมรุกดีใช่
การยิงประตู ยิง มากกว่าลิเวอร์พูลนะยิง 16
มากกว่า <laughs> ยิง 16ลูก
แต่เสียประตูเยอะกว่าลิเวอร์พูลแค่นั้นเอง
ใช่ใช่
นะเสียถึง8ประตู
ใช่
นะในความไม่ละเอียดในเรื่องของเกมรับแหละแล้วฤดูกาลนี้ที่ผมบอกว่าแจ็คสันเองอ่ะเมื่อก่อนมีคนพูดว่าเฮ้ยศูนย์หน้าอย่างแจ็คสันเนี่ยไปอยู่ทีมไหนใครจะเอาใช้โอกาสเปลืองไอความแน่นอนไหมบอกถ้าวันหนึ่งเขามีความมั่นใจ
อืม อืม เออ เปลืองอืม โอ้
จังหวะที่หลุดเดี่ยวแค่เขาเป็นคนหนึ่งที่วิ่งเลาะลายไม่เก่ง
อ่าอ่า
จังหวะ timing เขาจะมีเหลื่อมออฟไซด์
อ่า อ่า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 
ไปก่อนผิดพื้นที่หลุดเดี่ยวก็ยิงไม่ได้ณเวลานี้เขาปรับตัวเองได้
อ่าอ่า อืม
แล้วเพื่อนร่วมทีมสนุกกับคนอย่างนี้
อ่า
ณเวลานี้ข้างบนมาสนุก
เพราะให้บอลสนุกหมายถึงว่า
ใช่
คนที่จะให้บอลเขาเนี่ยสนุกเพราะว่าเขาไอ้นี่มันหาช่องได้ตลอดอะไรเงี้ย
ใช่ มากกว่าค้ำ
ขยันเออ
เป็นหน้าที่บอกว่าเล่นด้วยแล้วมีความสุขเพราะเขาเป็นคนที่แฟกทำทางให้ตลอด
อืม อืม คือ ด้วยความที่โค้ชก็เป็น จริงๆจริงๆโค้ชจุนก็เล่นหลายๆสไตล์นะมิดฟิลด์ตัวรับยังถอยไปเล่นมาแล้ว
ครับ
แต่ว่าสมัยบอลนักเรียนนี่ตัวรุกนะครับกองหน้าเลยนะ
กองหน้าครับใช่ครับ
การให้บอลที่มีเพื่อนแบบอย่างเงี้ย
อืม
วิ่งเข้าช่องได้เก่งหรืออะไรเงี้ยมันสนุกใช่ไหมในการเล่น
ครับ ใช่มันทำให้คู่ต่อสู้อะพะวงกับเกมที่ต้องขยับแล้วทำให้ shape มันแตก
อืม
แล้วทำให้คนจ่ายบอลน่ะดูมีทั้งจะไปเองก็ได้คนเลือกเล่นในสไตล์ที่จะทำให้เพื่อนเขาเหมือนว่าอยู่ในเกมตลอดเวลา
เหมือนเกมที่โคพาเมอร์ยิง4ประตู
นะการเคลื่อนของ
แจ็คของแจ็คสันมีส่วน
ถูกนี่แหละ
ในการเปิดพื้นที่ให้โคพาเมอร์ด้วยให้เพื่อนคนอื่นๆด้วย
และลิเวอร์พูลกำลังจะเจอบททดสอบสำคัญ เกมนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นบททดสอบเกมรับของลิเวอร์พูลที่มิดฟิลด์คู่ต้องทำงานหนักที่ถอยตัวเองมาเล่นเกมรับมากกว่าที่จะไปเล่นแม็คลิสเตอร์ต้องลอยขึ้นไป
อืม อ่า
ต้องถอยมาเป็นรับคู่กราเฟนแบกที่บอกว่าเอ้ยคุณ
อ่า อ่า
challenge เอาตัวรอดจากเกม pressing ได้
อืมอืมอืมมาอ่า
มันตั้งคำถามว่าเชลซีต่างหาก
อืม
จะเล่นเกม high pressing
อืม
บีบเกมบนสร้างเกมจากลิเวอร์พูลเลยไหม
อืม อ่า
หรือ ลิเวอร์พูลเองจะเล่น high pressing
อ่า เออเออเกมนี้น่าสนใจมาก
ใช่ครับ
มันจะไม่เหมือนกับที่ลิเวอร์พูลเจอคู่แข่งก่อนหน้านี้แล้วอ่ะ
ที่กดเขาอย่างเดียว
ใช่ไหมบอร์นมัธเบรนท์ฟอร์ดอะไรก็แล้วแต่ น่าสนใจมากอ่ะทีนี้โค้ชมองเกมเนี้ย ว่าจะออกมาเป็นยังไงแล้วคิดว่าผลการแข่งขันจะเป็นยังไงครับ
ครับคือถ้าเทียบสไตล์มาเรสกาเองที่บอกในสไตล์การทำทีมกลางคู่แข็ง
อือหือ มาเลสกา
line four ยืนพื้นที่ได้ดีแบ็คซ้ายขวา
ครับ
มันจากตัวมาครั้งนี้ไม่สมบูรณ์
อ่าใช่
มันก็สุ่มเสี่ยงว่าคุณต้องหายไปแล้วในเรื่องของเกมรุกด้านข้างแต่ที่พึ่งได้มากูเอเองนะพาลเมอร์เองซานโชเองพวกนี้ คุณหวังได้คุณกดแนวรับของลิเวอร์พูลอยู่แน่
อืม อืม
มันต้องไปดูว่าเกมนี้บทสุดท้ายคุณเลือกแท็กติกที่ไปเยือน
อืม
คุณมีเกมรุกที่ดีแต่คุณไม่สามารถที่จะสร้างเกมรุกไปสู่
อืม
แนวรุกได้
อ่าอ่าอ่าบอลไปไม่ถึงตรงนั้นเนี่ยอืม
ใช่ลิเวอร์พูลตัดตรงนี้ก่อนเชื่อว่าลิเวอร์พูลเกมนี้เป็นบททดสอบในเรื่องของเกมรับที่ดีอ่ะโอกาสเสมอเกิดขึ้น
อืม อืม อ่า
มองว่าคู่นี้เสมอแบบสนุก2-2
2-2โอเค ผมก็มองคล้ายๆกันมองว่าลิเวอร์พูลต้องตัดเกมไม่ให้บอลไปถึง ให้ไม่ให้เชลซีทำเกมรุกได้แบบถนัด
ที่ถนัด ถูก
ให้ได้นะตรงนี้จะเป็นบททดสอบที่ยกระดับขึ้นไปอีกแล้วผมเชื่อว่าเสียงเชียร์ในแอนฟิลด์ด้วยแล้วก็แบบสมาธิหรือว่ามาตรฐานที่ลิเวอร์พูลวางไว้นะเวลานี้ผมคิดว่าลิเวอร์พูลเอายืนพื้นก่อนคือไม่แพ้นะแต่อาจจะเสมอหรือชนะเดี๋ยว
ถูกครับ
ผมคิดว่าสุดท้ายเนี่ย ลิเวอร์พูลจะเบียดชนะได้
แซงฮะ
นะครับอ่ะ2-1
ครับ
นะเอาละ เดี๋ยวมาดูกันแต่เป็นคู่ที่น่าดูจริงๆอ่ะ
ใช่ครับ
นะครับเชลซีเนี่ยตัวสำรองถ้าจะส่งใครลงมาก็น่ากลัวหมดใช่ไหม
เปลี่ยนได้ไหนได้ครับ
โอ้นะครับอ่ะก็สรุปผลนะครับสำหรับคู่นี้โค้ชมองว่าเสมอกัน 2-2 ผมมองว่าลิเวอร์พูลชนะ
ถูกครับ
2-1
ครับ
นะครับและนั่นก็คือทั้งหมดของ Arena 36 ในวันนี้
ครับ